ข้อที่ 32 นะครับ หลักหน่วยของ 7 ยกกำลัง 2562 เป็นเลขใด ทีนี้เราจะมาสังเกตนะครับว่าหลักหน่วยของ 7 ยกกำลัง 1 มีค่าเท่ากับ 7 ส่วนหลักหน่วยของ 7 ยกกำลัง 2 ก็จะมีค่าเท่ากับ 9 หลักหน่วยของ 7 กำลัง 3 ก็จะมีค่าเท่ากับ7คูณ3 7คูณ9ได้ 63 ซึ่งหลักหน่วยคือ 3 นะครับ ต่อไป 7กำลัง 4 ก็จะมีค่าเท่ากับหลักหน่วยของ7คูณ3หลักหน่วยตัวที่แล้วก็ได้เป็น 21 หรือคือหลักหน่วยเป็น 1 นะฮะ หลักหน่วยตัวที่ 5 ก็จะมีค่าเป็น1คูณ7ได้ 7 นะฮะ จะสังเกตเห็นว่ามันจะเป็นแพทเทิร์นคือหลักหน่วยจะได้เป็น 1 2 3 4 เป็นก็คือ 7 9 3 แล้วก็ 1 นะฮะแล้วก็จะกลับไปวนที่ 7 ใหม่นะฮะซึ่งจากการสังเกตทางนี้ก็คือ หลักหน่วยที่เป็นไปได้ทั้งหมดจะมีอยู่ 4 ตัวนะฮะทีนี้อันนี้ก็คือถ้าเลขชี้กำลังเป็น 1 ก็จะได้ 7หรือก็คือถ้าเลขชี้กำลังที่ n หารด้วย 4 แล้วเหลือเศษ 1 ก็จะเป็น 7 นะฮะอันนี้ก็คือถ้าเลขชี้กำลังหารด้วย n แล้วเศษ 2 ก็จะเป็น 9 นะฮะ 3 4 แต่ว่าตัวที่ 4 ต้องเป็นเศษ 0 แทนนะครับเพราะว่า 4 หาร 4 มันลงตัวทีนี้เราดูนะครับเรามาพิจารณา 2 5 6 2 นะฮะมันหารด้วย 4 ก็ได้เป็น 6 4 640 เศษ 2 นะฮะก็คือเศษ 2 ก็คือตัวนี้ หลักหน่วยของเศษ 2 ก็คือ 9 นะครับ ก็คือตอบข้ององูครับผม